เปิดหู เปิดตา เปิดปุ่มรับรสชาติ เปิดฟอร์ เปิดศักราชใหม่ เปิดใจ เปิดโอกาสให้กับตัวเอง แค่ปิด ก็ได้เปิด ความสุขง่ายๆ สร้างได้ที่บ้านคุณ ปีใหม่นี้ปิดเพื่อเปิดกันนะครับ